เอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์คนบุรีรัมย์ครับวันนี้ อยู่กับ YouTube ชื่อดังครับ แซมวิ่งเนาะ
ครับผม
นี่พี่ชอบดูนะ
ใช่ป่ะ
เออชอบดูเฮ้ยแต่ว่าใน YouTube มันน่าใสกว่านี้วะ
แต่ง
<laughs> นี่ครับอยู่กับแซมวิ่งแล้วก็ เอ็กดัมซิ่งแล้วก็เจ้าเดิมเจ้าเก่าครับ พระเอกของเราครับผม ตอนนี้จะเป็นพระเอกบ้านกวดไปแล้ว พี่วงครับสามล้อพเนจรหรือว่าสามล้อสู้ชีวิตครับ อ่านี่ครับกินข้าวด้วยกันบ่หรือว่าพี่วงกินคนเดียว
พี่วง
โอ้ไหนพี่วงหม้อข้าวพี่วงที่มีอะไรกินขออนุญาตนะครับ โอ้ มีแมงวันกินด้วย กับข้าวพี่วงครับกินแกงเห็ดครับผม อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้สตาร์ทมานะลากมา
สร้างมา
เข็นมาครับนี่ฮะแซมวิ่งน่าจะได้เข็นกับเขาบ้างครับนี่
ไม่ได้กิน
ไม่ได้เข็นเบาแต่ก่อนอยู่ฝั่งนู้นฮะ
ถ้าตอนนี้เขาทำงานกันเขาไม่มาหรอกครับ
เออแล้วก็
ถ้าเขาหยุดเลิกทำงานแล้วมา
เออนี่ครับอ๋อเขาฉลาดเนาะ
เพิ่งมาผมเพิ่งจากนู่น
ก็เปลี่ยนที่ครับ
ไม่ชวนพี่ไปเลยเนาะ
เปลี่ยนสถานที่
พี่ไปอยู่แล้ว
อ่านี่ฮะ
ไป
แล้วก็วันนี้มีข่าวดีเนาะ ข่าวดีมากครับ เอฟ ซี จากสุรินทร์บ่ เอฟ ซี จากจังหวัดสุรินทร์ครับผมนี่ฮะ โอ้ส่งของมาให้พี่วงสุดยอดมากครับนะฮะเดี๋ยวให้ดูครับผมเนาะ ประเก็นใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
โอ้ชุดประเก็นของแท้เลยครับนินจาครับประเก็นคุณภาพเยี่ยม นี่ครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีครับจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ส่งมาถึงบ้านตรวจครับวันนี้ ที่จริงที่จริงขับได้แล้วเนาะ
ถ้ามันอยู่กับเฟืองขับอยู่ครับ
อ๋อ
อะไรวะ
แต่ว่าครับแต่ว่า X ดัมซิ่งนี้ไม่ยอมครับ จะรื้อเครื่องครับพวกนี้ นี่ฮะ ดูสิครับ เอฟ ซี พวกเราน่ารักขนาดไหนครับผมเนาะแมสครับกลัวพี่วงเป็นโควิดครับผมมาสองกล่องครับนี่ฮะแมสสองกล่องครับ มีชุดประเก็นครับผมแล้วก็มีเสื้อครับผม แล้วด้านในนี่ครับมีโอ้โหครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันหล่อเย็น นี่ฮะไขควงก็มี โอ้ กุญแจก็มีครับ กุญแจมีชุดหนึ่ง แล้วก็บล็อกก็มีครับผมนี่บล็อกสามแฉกเนาะ ครีม ชุดครีมครับผมมีทั้งครีมหลายๆอย่างนะนี่ฮะชุดครีมแล้วก็ อ่ามี อ่า
อืมตั้งแต่
เขาเรียกว่าอะไรหกเหลี่ยม โอ้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับเนาะเราขอบคุณไม่รู้ว่าท่านได้ดูของเราหรือเปล่าแต่เราขอบคุณครับเนาะขอบคุณอ่าแทนพี่วงเนาะเป็นสื่อแทนพี่วงแล้วกันแล้วก็สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือ หลอดไฟว่าทำเขาตะเกียกตะกายครับกำลังกำลังสั่นครับเหนื่อยฮะเนาะ โอ้มีทุกอย่างครับมีกาวมาด้วยครับ มูลค่าไม่ต่ำกว่าพันกว่าบาทครับตรงนี้ โอ้เกินเนี่ยถึงถึงถึงพันกว่าบาทพันกว่าบาทเนาะ
เกินครับน่าจะเกิน
มูลค่าเกินพันกว่าบาทครับ เอามาเป็นลังเลยครับสุดยอดครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีจากจังหวัดสุรินทร์ครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทั่วประเทศครับที่เข้ามาชมคลิปพี่วงแล้วก็ให้กำลังใจพี่วงครับผม
ของเองก็
พี่วงสามล้อพเนจรครับ
ของพี่เองนะ
นะฮะ
พี่เพิ่งเปิดได้สองวันเอง
สุดยอดเลยเนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ขอบคุณนี่ฮะเอ็กดัมซิ่งครับที่อยู่ดูแลพี่วงตั้งแต่ต้นครับนี่ฮะ
ครับ
แล้วก็มี YouTube ชื่อดังครับที่มาช่วยให้กำลังใจพี่วงตลอด
ใช่พี่
<laughs> แซมวิ่งครับเนาะ ใครจะไม่รู้จักแซมวิ่งแถวนี้ถือว่าเป็น YouTube ชื่อดังของประเทศไทยเราเลยครับ ยอด sub เป็นแสนครับผมนะก็จะมาเกาะแซมวิ่งนี่ครับ
ดูได้ไม่เป็นไรพี่มันดูได้
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ
มันดูได้ใช่ไหม มีคนใช้เป็น
เสียตินไปไหนนี่อยู่บ่ เอก
เจ็ดบินไปบ่อ
ไปบ่เนาะโอ้นี่ฮะ FC ส่ง ชุด ชุดทุกอย่างเลยเนาะ
ครับ
ทั้งชุดประเก็นทั้งอุปกรณ์ครบชุดเลย
ครบชุดพอดี ครับ
แล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มีมูลค่า
ยังยังไม่หมดนะครับนี่เดี๋ยวมี เอ ซี ส่งมาอีก
มีมีอีกโอ้นี่ฮะ FC ดีพี่วงนี่ รู้สึกดีใจไหมครับ
เมื่อเช้านี้เอฟ
ดีใจมาก
ซี ก็โทรมาว่าจะให้ไปซื้อนั่นให้พอดีว่าเสียไปทำให้ได้
อ๋อแล้วใช้ได้ไหมล่ะ
นะ
ได้ใช่ไหม
ก็เลยให้เสีย
อ๋อ
บริหารตัวนี้
<laughs> ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ยังไงก็ได้มา
แบ่งแบ่งแบ่งกันครับ
แบ่งๆกันนี่ได้มาเจอดีใจอย่างใหญ่สุดคือได้มาเจอ YouTube หลายๆท่านอยู่ที่บ้านตรวจครับเพราะว่าถ้าไม่ได้มาทำงานที่บ้านตรวจก็คงไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอ
YouTube เนาะไม่ได้เจอ
ครับ
เพราะว่าผมไม่ค่อยมีโอกาสมาฝั่งนี้อยู่แล้วเนาะเนี่ยน้องๆก็เป็น YouTube ชื่อดังอยู่แถวนี้นะเรามาก็ เจอ YouTube ชื่อดังทุกๆคนและตอนนี้ก็มาได้ได้สัมผัส
ไม่เคยเห็นหน้านะจะรู้จักกันในคลิป
รู้จักรู้จักชอบดูไงก็รู้จักไงใครจะรู้จักแซมวิ่งไง
เสียเวลา
<laughs> นี่
เสียเวลาเลยชอบเรียกเสียเวลาทีเลย
<laughs> นี่ฮะเออ เราก็จะกลับบ้านครับเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจมาแล้วครับเนาะจะกลับบ้านก็นึกว่าพี่วงเสร็จแล้วจะกลับบ้านก็พอดีต้องจอดครับเนาะ ต้องจอดแน่นอน เพราะเรา แวะดูพี่วงก่อนที่จะกลับบ้านครับแล้วก็ มาเห็นลังใหญ่ ประกอบด้วย หลายๆอย่างครับอุปกรณ์การซ่อมรถเนาะสามารถเปิดอู่ได้เลยนะพี่ พี่
ดูได้นะครับเนี่ยอุปกรณ์มา
เนาะ อุปกรณ์เพียบเลยสามารถเปิดอู่ได้เลยนี่ เอาเอาเสื้อมาให้ใส่ให้เสื้อใหม่หน่อยเด้อ วี เอฟ ซี เขาว่าผม
ครับ
ว่าให้ซื้อเสื้อให้ก็เลยเอาเสื้อมาให้สองตัวพรุ่งนี้เปลี่ยนเสื้อใหม่ได้ชุดใหม่หน่อยเปลี่ยนเสื้อก็ได้จะได้หล่อๆหน่อยเนาะ
ครับครับ
อืม
ก็ยังไม่มีกางเกงก็เปลี่ยนแต่เสื้อแล้วเนาะ
เอาบ่
อืม
โอ้ยังมีกางเกง
เพราะว่ากางเกงอะไรใช้หมดแล้วยังไม่ได้ซักเลยครับ
โอ้กางเกงเล่นใส่ไม่ซักเนาะ
มันไม่มีเวลาเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่ารถพังบ่อย
รถพังบ่อยเลยไม่มีเวลาเนาะ
ครับ ครับไม่มีเวลา แต่จริง ๆ แล้วถ้าซักเนี่ยผมชอบซักมือ แต่ว่ามันไม่มีเวลาผมก็เลย
อ๋อถ้าซักเครื่องเขาก็ไม่ให้ซักหรอกครับพี่รุ่นนี้แล้ว
<laughs> มันเปื้อนแรงใช่ไหม
<laughs> อ่าเข้าไปในเครื่องเขาเนี่ยเขาให้ออกแน่นอนเนาะ
ครับ
ซักไม่ออกต้องซักสามสี่รอบถึงจะออก
ครับ
นี่ฮะ พี่วงที่เห็นกันชัดๆก็คือนี่ฮะเขาแพะครับ อ่าทุกครั้งเราจะมาจะเจอใส่แมสเนาะวันนี้ถอดแมสเต็มยศเลย ดีใจไหมพี่วงที่ เอฟ ซี เขา
ก็ดีใจครับ
เอฟ ซี เขาอ่าส่งอุปกรณ์ส่งอะไรมาให้เราเนี่ย
เพราะว่าครับ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรนี้ตอนนี้ก็ยังขาดอยู่
อืม
ก็เลย แต่จังหวะเขาส่งมาก็พอดีครับ แต่ว่าจะทำให้ว่าลองดู
โอ้
เชื่อมอะไรให้มันเสร็จ แล้วก็จะลองวิ่งดูก่อนก่อนที่ว่าจะผ่าข้างนะครับ
อืม อ๋อ
เพราะว่า ระบบมันต้องให้มันขับเคลื่อนได้ก่อน แล้วก็พวกข้างอะไรนี่ก็
อ๋อ ครับ
ค่อยอันนี้ครับ
ค่อยเอาเนาะ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าอ่า เอฟ ซี ส่งมานี่เราได้ใช้แน่นอนแต่ตอนนี้ก็จะทำระบบให้เดินได้ก่อนให้วิ่งได้ก่อนเนาะ
ครับ ครับให้ ให้วิ่งได้ก่อนครับ
นี่สตาร์ทไม่ได้เลยบ่
อันนี้สตาร์ทได้แล้วครับ สมบูรณ์แล้วแต่
ฟังเสียงหน่อยวะ
แต่ว่ายังขาดคือระบบไฟ
แล้วขอขอฟังเสียงหน่อย
ที่จะต้อง อ๋อฟังเสียงเลยแล้วครับ
เอฟซี อยากฟังเสียงจาก YouTube ช่องของผมมั่งเนาะ
ครับ <laughs>
มา อ่ะ พี่วงจะสตาร์ทให้ชมให้ฟังเสียงนิ่มๆอ่า
น้ำมันยังพอเหลืออยู่ครับ
โอ้นอนพอเหลือใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่พี่ตินให้สองร้อยเพราะสตาร์ทดูอ่ะ
ซื้อ
ไม่มันของพี่มัน
เอาก็น้ำมันนั้นแหละ
ผม
ตอนประมาณ
ครับที่ที่
อ๋อ
เราซื้อมา
อ่ะ
สอง
เติมเติมให้
มาฟังเสียง
หน้าบ้านออกมา
รถ
สรุปแล้วที่
เครื่องสองร้อยซีซีครับ ลองดูพี่วง โอ้แชะแชะ
โอ้
เอา
โอ้แน่นครับ
เอา เอาฟิตครับเหมือนน้องๆเลยนี่
เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ
เอาลองดูก่อนครับ อ้าว ห่วยห่วย
วาวค้างหรือเปล่า
พี่วง พี่วงทำ เอฟ ซี ลุ้นเลยครับเนี่ย
ลุ้นนะครับ
ลุ้นไง
จะติดหรือเปล่านะ
อ่า
<laughs>
เอา แม่ เอาแล้วครับเอาแล้วอุตส่าห์
อุตส่าห์อุ่นเครื่องนะนี่
อุตส่าห์อุ่นเครื่องไว้แล้ว <laughs> ต้องได้ยินครับวันนี้งั้นได้กลับอันนี้
น้ำมันหมดแล้ว
น้ำมันหมดหรือเปล่า หุย นี่ครับติดแล้วครับผมติดแล้ว นี่ครับ เสียงนี่สุดๆไปเลยครับผม ไม่มีท่อใช่ไหม ยังไม่ได้ใส่ไหม
ใส่แล้วครับ
เสียงนี้นะ
แต่ว่ายังไม่มีประเก็นครับ ยังไม่ได้ใส่ประเก็น
อ๋อ สุดยอดสุดยอด เสียงนิ่มไหมลองเบิ้ลนิดนึง เบิ้ลฝั่งไหน นี่ โอ้ โอ้เสียงลั่นๆครับเสียงลั่นๆครับผม เสียงลั่นๆจาก นี่นี่ฮะ อ่ะพอละเดี๋ยวน้ำมันหมดแค่นี้ก็ได้ยินเสียงแล้วครับ โอ้หอมกลิ่นน้ำมันสองทีเนาะ
เออ
รุ่นนี้ยังใช้สองทีไหม
ไม่ได้ใช้ครับใช้สี่ทีครับผม
อ๋อสี่ทีแล้วบอกผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ พูดไปทั่วทีบทั่วแดนเลยทีนี้
แต่บางทีไม่มีก็ต้องเติมครับ
อ๋อนี่ฮะ
สองทีก็ต้องเติมนะ
เออเออเรียนรู้จากอาจารย์นี่นะครับ
<laughs> ครับผม
เอ็กดัมซิ่งบอกว่าเรียนรู้จากอาจารย์นี่เลยไม่ใช่เอ็กช่วยหรอกอาจารย์มาสอนเอ็กดัมซิ่งครับเนาะ เนี่ย ได้ฟังเสียงของสามล้อเพื่อชีวิตหรือว่าสามล้อ อ่าพเนจรสามล้อสู้ชีวิตครับแล้วแต่จะเรียกเนาะอ่าเนี่ยเป็นสามล้อที่ สู้ชีวิตจริงๆครับแล้วก็หกเรเรฮอนมาตรงนี้เนาะ มาพอดีก็มาเจอผู้ใหญ่ใจดี อ่า เจอ
ครับพี่
อ่า พี่ตินเนาะเจอเสียตินเจอชายบ้านนา ก็เลยได้ลากมาช่วยตรงนี้ครับเนาะ
ไม่เคยได้ยุ่งเลย
เอามา ลากมาที่บ้านเนาะ ที่อาณาจักรของเสียติน แล้วก็ได้มี เอฟ ซี หลายๆท่านครับที่เห็นคลิป ผ่านสื่อโซเชียลของอ่า YouTube บ้านตรวจแล้วกันเนาะ
ครับ
มี YouTube บ้านตรวจแล้วก็มี YouTube ของบุรีรัมย์มากระสังมาคนหนึ่งครับก็ได้มา
ผมเป็นคนพิโลกเลย
ผ่านมา อ่าโอ้คนพิษโลกอ๋อมีคนพิษโลกคนหนึ่งครับอ่า เราก็มาได้ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันเป็นสื่อครับมาถ่ายคลิปครับผม <laughs> แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านครับเข้ามาช่วยเหลือแนะนำเนาะแนะนำแล้วก็ส่งสินส่งของส่งอะไรมาให้อ่าเยอะแยะมากมายเนาะ โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ถือว่าผมบอกเลยนะถือว่า พี่วงเนี่ยถือว่ามีบุญมากนะ
อ่า
เราก็มีบุญมาก
อ่าที่ได้เจอกันเนาะ
ใช่
ที่ได้เจอกัน
เฮ้ยเจอกัน
นี่ได้เจอกันเนี่ยฮะใส่แมสแล้วครับเมื่อกี้เห็นเขาแพะครับนี่ใส่แมสแล้ว
ครับ
เออ
ป้องกันบ้างเนาะเราอยู่หลายคนเนาะ
ป้องกันอะไรโควิด
ครับ
ผมน่าจะกลัวพี่หรือพี่กลัวผมกันแน่เนี่ย
ปกติต้อง ยังไงกลัวไม่กลัวก็ต้องป้องกันครับ
อ่า นี่โอ้สุดยอดอายเขาไหมครับแซมวิ่งอายเขาไหมเอ็กอายเขาไหม
ครับ
อายพี่วงไหมเนี่ยโอ้ แล้วก็ยินดีมากครับที่ได้ไปเจอน้องๆ YouTube ชื่อดังครับแซมวิ่งแล้วก็เอ็กดัมซิ่งเราก็เกาะกระแสเข้าไป
โอ้เสียพูดคือ
เนาะอ่ะจริงๆผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมาไม่กลัวดราม่าครับเป็นคนแบบนี้ครับเนาะ ชัดเจนด้วยครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้แหละพี่พี่วงเนาะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม